Malachite Malachite เจ้าแห่งความรักความเมตตา เจ้าแห่ง ความสุขความอ่อนโยน เจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ Malachite ก้อนนี้ เขาสวยงาม ปกติตอนนี้ malachite ที่เราขายกันในตลาดเนี่ยเป็น malachite ปลอมเยอะมากขอบอก เป็น malachite สร้อยข้อมือไปเดินเดินดูที่เขาขายตามร้านแบบพอเราจับปุ๊บเฮ้ยหินเขียนลาย <laughs> เข้าใจใช่ไหมบอกก็หินเขียนลายอะไรอย่างเงี้ย malachite ปลอม แต่เนี้ย คือ malachite ก้อนดิบ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นแบบนี้แล้วตัว malachite เนี่ยความมีเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาจะมี layer ที่เป็นแบบนี้ ลายลาย เพราะฉะนั้น ป้าแพมตั้งชื่อเขาว่าเขาเป็นเจ้าแห่งความรักความเมตตาความอ่อนโยน ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ เวลาคนที่เขา หลงรัก malachite เนี่ย เขาจะวาง malachite ไว้ในพื้นที่ที่แบบว่า อะไรอะส สถานสถาน สถานอะไรก็ตามที่เป็นสถานสงเคราะห์เพื่อแบบเอ่อฮีลฮีลเยียวยาจิตใจผู้คนอย่างเช่นบ้านพัก ของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อฮีลหัวใจให้คนที่เข้าไปอยู่ที่นั่นนะคนที่เข้าไปในสถานที่แห่งนั้นน่ะ ให้เขาแผ่พลังแห่งความรักความอ่อนโยนออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เขาเล่นพลังหินเนี่ยหรือว่า heart เอ่อไม่ใช่สิโทษโทษทีเขาเรียก crystal healer ที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนของป้าแพมที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยที่เขาจัดสนามพลังเนี่ยหินที่ขาดไม่ได้เลยนอกจากโพรง amethyst rose quartz เนี่ยเขาจะต้องมี malachite บางทีพวกหินสีดำหิน clear เนี่ยเขาไม่ค่อยวางสักเท่าไหร่แต่เขาจะวางอะไรที่เป็นกระแสเมตตากระแสแห่งความรักซึ่งจะทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นน่ะ ได้ได้รู้สึก รู้สึกว่าที่ที่เข้ามาเนี่ยใช่เลยเป็นที่ที่พลังความรักความอ่อนโยนความเมตตาสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ย malachite ป้าจะเรียกว่าเจ้าแห่งความรักและเมตตา เจ้าแห่งการบำบัดเยียวยาหัวใจ คนที่ใจแข็งหรือว่าแข็งเป็นหินหรือว่าไม่เชื่ออะไรง่ายๆไม่จริงหรอกอะไรไม่ใช่หรอก อะไรอย่างเงี้ยเขาจะซอฟลงเยอะเวลาเขาอยู่ใกล้ malachite เนาะ นี่ จะให้ดูลายเขาเขาไม่ใช่ก้อนสวยกริปนะคะเขาบอก นี่นะคะ
ธรรมชาติ
เพราะว่าเขาเป็นลายธรรมชาติของเขาแล้วอีกอย่างเนี่ย malachite เนี่ยเขาจะมีความพรุน ในระดับหนึ่งซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะมีสีแบบ เอ่อถ้าเป็นสีเขียวสีน้ำเงินปนไปด้วยเนี่ยเขาจะเรียกว่าอสุไล malachite แต่นี่เขาจะเน้นไปที่เขียว แล้วก็จะมีความเป็นตาตาความเป็นดอกความกระจายของเขาเหมือนเขามีจุดศูนย์กลางแล้วเขาก็ค่อยโตแล้วเขาก็มารวมกันอะไรประมาณนั้น นะคะ
ราคา
นะคะ ใคร ชอบ malachite และอยากพา malachite ไปตั้งไว้ เพื่อเสริมพลังเมตตา ถามว่ามันมันมันแค่ malachite เหรอป้าที่เสริมพลังเมตตาเยอะค่ะแต่อันนี้สำหรับป้าแพมแล้วเขาคือเจ้าแห่งความอ่อนโยน เขาบอกเขาคือเจ้าแห่งความอ่อนโยนกำลังมองว่าหน้า เอาไปวางตรงกลาง หรือถ้าสมมุติว่าตรงห้องรับแขกตรงโต๊ะเล็กเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากตั้งอะไรที่มันเด่นสะดุดตามากมายก่ายกองเนี่ยแต่ว่าอยากให้คนที่มาเยี่ยมบ้านเรามาเยี่ยมออฟฟิศเราเขาบอกอย่างเช่นมาติดต่อธุรกิจมาเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยรับรู้ได้ถึงพลังความรักความอ่อนโยนของเราอ่ะ ตั้งเขาไว้ที่โต๊ะเล็กห้องทำงานตั้งเขาไว้ที่โต๊ะเล็กห้องกลาง ตั้งเขาไว้ที่โต๊ะเล็ก กลางบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเสริมให้คนในครอบครัวของเราเนี่ยปองดองกันมากขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ รับรู้ได้จาก malachite เนาะราคาของน้ำหนักของ malachite ก้อนนี้จะอยู่ที่ เอ่อหนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งพันสามสิบแปด หนึ่งพันสามสิบแปด กรัม นะคะเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ malachite จะแพงมากนะ เป็นหินที่ราคาสูงปรี๊ด ราคาเส้นหนึ่งไอหินที่ราคาสูงปรี๊ดชนิดหนึ่งทีเดียว ค่ะ ไว้ห้องนอนดีไหมครับก้อนนี้เหรอไว้ในห้องตรวจที่โรงพยาบาลไหวไหมครับ ได้หมด ในห้องนอนเราก็จะได้เฉพาะเราอะโต้ง กับภรรยาเรา จะ เพิ่มความรักความเห็นใจแต่ถ้าเราเอาไว้ที่ห้องตรวจ ถ้าเราเอาไว้ในพื้นที่ สาธารณะหมายถึงว่าที่ผู้คนเข้าออกบ้าน มันก็จะได้เผื่อแผ่คนอื่นด้วย เขาก็จะได้รับพลังตรงนั้นด้วยบางคนที่ไม่เคยอะไรกับหินอ่ะอาจจะหันควับมามองเอ้ยหินอะไรอ่ะสวยจัง เราก็จะได้มีหัวข้อสนทนาต่อแล้วเราก็จะได้สามารถคุยเรื่องหินคุณสมบัติของหินคือจะมี topic ในการสนทนามากขึ้นแล้วเราอาจจะสามารถที่จะโน้มน้าวให้เขามีหินติดตัวสักเส้นสองเส้นอย่าลืมนะเว้ยการที่เราสามารถโน้มน้าวใครให้มีหินเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบไปทำให้เขาสิ้นเปลืองนะเอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันช่วยปกป้องออร่าเขาจากการโจมตีทาง คลื่นพลังงานบางอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ คือป้าจะให้ทำ muscle test ให้ดูก็ได้ว่าอย่างน้อยในหินสักชนิดหนึ่งที่อยู่บนแขนเราเนี่ยเขาปกป้องเราจากคลื่นมือถือจากคลื่น Wi-Fi ยังไงนะคะอันนี้จะบอกว่าทั้งร้านมีสองก้อนค่ะ
มีสองข้อใช่
แต่แต่ก้อนเนี้ย นางจะแบบ <laughs> ภาษาป้าแพมนะอย่าโกรธนะนางจะดอกดอก <laughs> คือความเป็นดอกดาวกระจายของนาง อันนี้เห็นปะสารพัดจะดวงตาสารพัดจะแบบ เป็นดอกเป็นดวงอะ เนี่ย เห็นไหมคะ เออน้ำหนักของนางจะบางเบากว่าก้อนเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง น้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เออเก้าขีด
เก้าคิดไม่ถึงกิโล
เก้าสามเก้ายังไม่ถึงกิโลเพราะฉะนั้นก็ราคาก็จะตามน้ำหนักไปพร้อมฐาน อันนี้ สีนี้ เอ่อความเป็นโพรงด้านหลัง จะถูกขัดมาระดับหนึ่ง จะบอกว่าเอ่อ malachite มีคุณสมบัติของความพรุนค่อนข้างสูงนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเคลือบเอาไว้พยายามอย่าเอาไปล้างไปขัดเพราะว่าถ้าเอาไปล้างไปขัดเนี่ย ความพรุน แล้วก็ลายเขาว่าจะหายเหมือนคนที่ใส่ malachite อ่ะสร้อยข้อมือ malachite ถ้าใส่ติดตัวใส่ติดมือเนี่ยน้องปุ้ยดูนะคะน้องปุ้ยณภัทร เห็นไหมคะ จะบอกว่า เขาเป็นดอกเขียวนะคะไม่ใช่ดอกอื่น
ถุงใส่ ถุงใหญ่
ลายนี้ลายนี้จะจะเก้าขีดกว่านะคะขาดกิโลหย่อนอยู่นิดๆนะคะ ไซส์นางก็จะเล็กกว่าของน้องเทียเมื่อกี้ นะคะด้านหลังเเหมือนด้านหน้าจะใหญ่ๆแต่ว่าด้านหลังก็คือเนี่ยค่ะจะออกแบน แล้วก็ส่วนที่ ด้านหลังก็จะไม่ได้ลึกลับซับซ้อนเหมือนของน้องเทียของน้องเทียก็จะมีความถ้ำความโพรงอันนี้ข้างหลังก็จะถูกเจียทำความสะอาดมาระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่ป้าแพมให้ดูเนี่ย เอ่อ malachite จะเป็นตัวที่ช่วยให้คนรอบตัวเราคนรอบข้าง ป้าขอแนะนำว่าเหมาะกับพื้นที่ทำงานน่ะใครที่มีห้องทำงานส่วนตัวโอเค ใครที่มีห้องบำบัดส่วนตัว ใครที่มีพื้นที่บ้านที่เป็นสถานที่บางอย่างที่มีคนไปมาหาสู่บ่อยๆ เหมาะที่จะวาง malachite ไว้ที่โต๊ะทำงานหน้าบ้านไว้ที่โต๊ะทำงานหรือโต๊ะเตี้ยที่ห้องรับแขก เพราะฉะนั้นตัว malachite ตัวนี้จะแผ่กระแสความอ่อนโยนและเผื่อแผ่ทุกคนอย่างที่น้องโต้งถามหมอโต้งถามว่าในห้องนอนได้ไหมครับได้แต่จะได้แค่น้องโต้งกับภรรยาแต่ถ้าเราเผื่อแผ่คนอื่น ก็จะถือว่าเขาทำงานเต็มศักยภาพของเขามากกว่า ป้ามองอย่างนั้นนะซึ่งก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเคป้าถ้าถ้าแนะนำเอาหมอต้องเอาไปไว้ที่ห้องตรวจค่ะ แต่ว่าในห้องตรวจถ้าสมมุติว่าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะประมาณว่าเออไม่ให้ใส่นู่นไม่ให้ทำนี่เขาจะให้ดูแบบ ไม่ให้มีอะไรที่เป็นพลังงานเสริมๆอะไรประมาณนั้นเนาะ <laughs> แต่ว่าเราสามารถที่จะวางเหมือนกับวางประดับได้อาจจะมีเชลฟ์ อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งให้เขาแผ่พลังให้กับผู้คนที่แวะเข้ามา เขาจะได้รู้สึกว่าเออเนาะที่นี่แบบเนอะที่นี่ เข้ามาแล้วสบายใจที่นี่เข้ามาแล้วแบบ เบาๆเย็นๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เข้ามาแล้วหนักๆอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค malachite ชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายของร้านแล้วค่ะเพราะว่าตอนที่ป้าเข้ามาเนี่ยเขามีแค่สองชิ้น อันนี้ชิ้นสุดท้าย ใครจะเป็นเจ้าของชิ้นสุดท้ายจ๊ะ ดูความงามของเขาก่อนนะ เราเองเวลาเรามองเนี่ยเรารู้สึกฮิวใจ กันเราจะรู้สึกถึงความรักความอ่อนโยนกันเราจะรู้สึกถึงพลังที่เขาแผ่ออกทำให้มองแล้วสบายตาอ่ะอย่างน้อยมองแค่มองเขาเนี่ยความเป็นสีเขียวของเขาเนี่ย ความเป็นชิ้นดิบของเขาเนี่ย มันทำให้มองแล้วแบบอืมเขามีอะไรเป็นจุดๆเขามีอะไรเหมือนเป็นกระจายกระจายถ้าบ้านเราเนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าหินพระธาตุพระปัจเจกอะ เวลาเขาผ่าออกมาแล้วจะมีแบบเนี้ยกลมๆอยู่ตรงกลางเนี่ยเหมือนไข่ในหินอะไรเงี้ยลักษณะของเขาจะคล้ายๆเพียงแต่ว่าสีเขาอะ จะเป็นสีเขียว มีใครมีใครเคยเห็นหินที่ผ่าออกมาแล้วเป็นหินพระธาตุพระปัจเจกที่เขาสามร้อยยอดปะ ลักษณะ หรือว่าโครงสร้างของเขาอะ โครงสร้างของเขาอะจะมีความใกล้เคียงแบบนั้น อ่าชัดๆนี่ เหมือนจะมี ตรงกลางเหมือนจะเป็นกลมๆนะคะ โอเคนะชิ้นสุดท้ายนะคะ ใครเป็นเจ้าของ แสดงโตเร็ว แนะนำอย่างก็คืออย่าเอาไปตากแสงอาทิตย์ เพราะจะทำให้สีเขาซีดลงแสงอาทิตย์จะทำให้สีของ malachite ซีดลงหินที่มีสีสดๆไม่ควรจะอยู่ในแสงอาทิตย์นานคือถ้าสมมติจะไปชาร์จแนะนำให้ชาร์จแสงจันทร์ เนาะ ชาร์จแสงจันทร์แล้วก็malachite ไม่ควรไปล้างน้ำ เพราะความพรุนของเขาจะทำให้น้ำเข้า โอเคนะคะ